ในวันพระก็จะมีญาติโยมมาทำบุญกันที่วัดนะ เป็นประจำทุกวันพระ กิจกรรมเบื้องต้นเมื่อมาถึงวัดก็จะพากันทำบุญใส่บาตร ตักบาตรด้วยข้าวเหนียว มาดูบรรยากาศกันนะครับ อันนี้เป็นญาติโยมในหมู่บ้านที่มาร่วมทำบุญเป็นประจำ ทุกวันพระทุกวันพระ พระสงฆ์ก็ไม่ได้ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน
ปลาผู้สาว โอ้ไม่จำสิเป็นตะเต
ตายังบ่ใส่บาตรบ่ อ่าถ่ายรูปว่า <laughs> ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานตัว <laughs> หลักฐานว่ายายมาเฮ็ดบุญนำ เอออีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าหาบ่เห็นหน้ากันแม่นบ่เนี่ย <laughs> ยายนี่ไปไสน้อว่าโอ้นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเล่าแม่นตัว
อายุหลายๆแล้ว
<laughs> อายุหลายเทื่อแฮงมาบ่ได้เด้ออายุหลายเนาะแม่ยายเนาะ <laughs> อืมต้องพยายามมาไว้แม่ยาย
อีกอีกสิบปีขันขันยืนฮอดสิบปีมาบ่ได้
อ่าอีกสิบปีทำมาได้โอ้เก่งเก่งแม่ยายนี่เก่งเก่งสุดยอด <laughs> แต่ไปบิณฑบาตบางคนนี่ถามว่ายายไปไสล่ะเราเราเราล้มมาบ่ได้ว่าซั่น <laughs>
ไปมาบ่มา ผู้ใดบ่มาแม่ว่าได้ไปหาหมอบ่ มันจะไปได้ใส่อันนี้แม่เพิ่นเอามากินไข่
ไปหาแต่หมอบ่ฮะคิดฮอดแต่หมอ
เอ้ย
ยายก็สิไปขอนแก่น
น่ายายก็จะไปขอนแก่นพาตาไปอีกแล้ว
ไปเอายา เพิ่นว่า ตาบ่ฉีดยาเพิ่นสิอั่น เขาเจ้าสิบ่ให้ไปโรงพยาบาล
อืม สิบ่ให้ไปโรงพยาบาล
เพิ่นโทรมาเมื่อคืน
ฮะ
เพราะว่าต้องฉีดยาเขาจะให้ ว้ายตาบ่ได้ฉีดเฮ็ดจังได
ให้เซาฉีดยาบ่จ้ะ
อันบ่ฉีดยาอันนั้นล่ะวัคซีน
อ๋อ เนี่ย
ต้องมีใบเพิ่นว่า
ตั้งตั้งแต่เดือนนั้นกุมภาเดือนเดือนหน้าเป็นต้นไปนี่ไม่ยายถ้าผู้ใดบ่ฉีดบ่ฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไปนี่ เขาสิให้ตรวจโควิดก่อนก็ทั้งญาติไปนั่นก็ให้ตรวจให้จ่ายค่าตรวจเองพร้อมเด้ ห้าร้อยบาท เออห้าร้อยบาทผู้ใดบ่ฉีดเนี่ย เขาสิตรวจ
เฮ็ดจังไดล่ะเราสิฉีดได้อยู่
ก็ได้อีดอกจ้ะน่าน่ะน่าสิได้อีดอกมื้อใดที่เพิ่น
ยายเราคืนน้ำเรา
เพราะว่าก่อน
เราเป็นโรคหลายเนาะ
ก่อนสิตรวจเอาก่อนสิฉีดเขาเจ้าก็ต้องตรวจให้ ถ้วนทีก่อนผู้มีโรคประจำตัว
จังได ไป
เออ แค่
เป็นตัวบ่งามหลวงพ่อก็มาถ่ายรูปเนาะ
อ่า งามปานนี้ละงามปานนี้ละ <laughs> งามงาม เฮาเฮ็ดบุญมื้อใดงามมื้อนั้นแม่ยาย
เป็นงามคนได้งาม
<laughs> อ่างามบุญงามบุญเฮ็ดบุญงามใดงามมื้อนั้น ทำบุญทุกวันงามทุกวัน มีแต่ผู้งามๆถ้าเฮ็ดบุญนี่ <laughs> อ่าแต่งตัวงามๆไปตีกันก็บ่บ่บ่งามดอก <laughs> ไปตีกันไปให้กันอยู่ <laughs> นี่ก็เป็นกิจวัตรที่สำคัญของชาวพุทธเมื่อ ถึงยามวันพระก็จะพากันลงวัดตักบาตรจังหันไหว้พระสมาทานศีลปฏิบัติธรรม นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญของชาวพุทธของเราทุกคนที่ควรประพฤติปฏิบัติ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ
บ่เกี่ยวดอก แล้วเพราะว่า ช่วงนี้เขาเจ้ายังบ่มีงาน